สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ ออกเลาะจักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้ อากาศเป็นสีดีๆ ไป ตามมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ว่าสิพ้อหยังบ่มื้อนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกน้อยหนึ่งค่ะ พอดินซุ่มนี่ล่ะ บ่ายสายๆ มา <laughs> บ่ายๆ มา ดินก็แห้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่ก็เลยสิขึ้นไปจอบข้างบนเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูว่าสิมีเห็ดหรือมีหยังบ่ ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ บ่ได้ขึ้นเขา บ่ได้ย่างขึ้นมาเบิ่งทางนี้เป็นเดือนแล้วค่ะ โอ้ย มา เซาหาบเซาเฮยคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ย่างโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ ใกล้สิฮอดป่าเห็ดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะค่ะ ดินก็เป็นสีแห้งๆ ค่ะ จักสิมีหรือบ่มีเด้อเห็ดก็ได้ จูลี่บ่ได้มาเบิ่งโดน จูลี่พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆ ดอก พอดีว่างแล้วเนาะค่ะ เซาขายบลูเบอร์รี่แล้ว <laughs> บลูเบอร์รี่ก็ขี้ขโมยหลายหลายค่ะ ปีนี้ งืดหลายค่ะ <laughs> ขี้ขโมยลักบลูเบอร์รี่ <laughs> ขี้ขโมยกระจอกเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะไป ห่วย ได้ยินเสียงหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง เสียงสัตว์ป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไป เข้าป่าเห็ดกันค่ะบัดนี้ เอาลมดีดีบัดนี้ ลมเย็นจ่อยๆ อยู่ มาฮอดป่าแล้วค่ะบัดนี้ มาฮอดป่าแล้ว เดี๋ยวเข้าป่ากัน แต่ว่าพูดถึงกะ ป่าเป็นสีแห้งๆ เด้อค่ะ จักสิมีบ่มี เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย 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 ล้ม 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 ของง่าไม้ล้มซะเนาะบัดนี้ โอ้ ป่าแห้งๆ ป่าแห้งค่ะ ป่าแห้ง ย้านบ่คือดอก เดี๋ยวต้องรอให้ฝนตก ฝนตกหลายๆ กว่านี้จักหน่อย ให้มันชุ่มชื้นกว่านี้จักหน่อย ค่อยสิคือ คิดว่าค่ะ ช่วงนี้แห้งโพด ตอนนี้แห้งโพดค่ะ ป่าเห็ดมันปูจูลี่เด้อค่ะ ป่านี่ พามาเบิ่ง พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งซื่อๆ เมื่อคืนนี้ฝนตกก็บ่พอเปียกย้อนค่ะ บ่ซุ่มเลย ในป่าบ่ซุ่มค่ะ แห้งขอดหยอดอยู่คือเก่า นี่ แห้งโพด แห้งโพด บ่คือค่ะ บ่คือ ไม่คือนะคะ ไม่คือ วันนี้ไม่คือค่ะ นี่ สภาพป่าค่ะ จนว่าอัน มอดอันนี้ นำต้นไม้นี่แห้งเมิดค่ะ นี่ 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 ป่าก็แห้งโพดเด้อค่ะ บ่คือดอกมื้อนี้ ป่าก็ได้แห้ง แห้งคัก แห้งคักอยู่ค่ะพี่น้อง แห้งคักอยู่ บ่คือ บ่คือ จูลี่ <laughs> ค้อนตาขึ้นมานำคือเก่า ค้อนตามา เข้าป่า ค้อนกะต่า ถือมีด ถือพร้า ถือต่ามานำค่ะ ถ้าเทียบพ้ออีหยังเนาะพี่น้อง เข้าป่าหาแนวอยู่แนวกิน มามือเปล่าบ่ได้ แต่ว่าคันมื้อนี้มามือเปล่าก็สิดีอยู่ค่ะ สิได้บ่ต้องหิ้วกะต่าให้มันเมื่อย <laughs> เพราะว่าบ่พ้ออีหยังค่ะมื้อนี้ ปกติแล้วซุปีจูลี่ได้กินอยู่เด้อค่ะ ช่วงหน้าร้อนก็ได้ ได้กินเห็ดนำเพิ่นอยู่ มีปีนี้ล่ะ ที่บ่ได้กินเนี่ย คิดว่า เพราะว่ามันก็เดือนกันยาติ หือ แม่นบ่หือ อัน September นี่มันกันยาบ่พี่น้อง <laughs> นี่ล่ะ มันก็เดือน มันก็สิเริ่มเข้า fall แล้วเนาะค่ะ ใกล้สิเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ก็เลยบ่ได้กินแล้ว ปกติก็ได้กิน ได้กินซุปีอยู่ นี่เด้อ จูลี่พาข้ามมาอีกป่าหนึ่งนี่ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ ป่านี่ก็แห้ง แห้งพอปานกันอยู่ค่ะ แห้ง แห้งคือกันอยู่ ป่านี่ก็ได้ บ่ลื่นกัน สรุปแล้วกะป่าแห้งๆ เห็ดก็บ่ทันได้ขึ้น มื้อนี้จูลี่พาพี่น้องเข้าป่าเห็ดมันปูเด้อค่ะ บ่ได้มาเลาะโดน บ่ได้เข้าป่าโดน มื้อนี้มีโอกาสก็เลยพาพี่น้องเข้าป่านี่ล่ะค่ะ พาพี่น้องเข้ามาเลาะ เซาขายบลูเบอร์รี่แล้ว จูลี่พอสิว่างแน่แล้ว ก็เลยออกเลาะจักหน่อยค่ะ นี่สภาพป่าก็จั่งที่เห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต้องรอให้ฝนตก ซุ่มๆ กว่านี้จักหน่อยก่อนค่ะ เห็ดก็ได้ เบิ่งทรงอะ ตอนนี้ป่ามันยังแห้งอยู่ นี่ สภาพป่าก็สิประมาณนี้ละเด้อค่ะ ไปซั้นนะพี่น้อง โง่คืนบ้าน โง่คืน โง่คืน ไม่ได้กินวันนี้ ฟ้าเป็นสีแห้งๆ มื้อลุนค่อยว่ากันใหม่ สิไปทางใด สิเฮ็ดอิหยังอะ มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อน เนาะพี่น้องเนาะ ไปซั้นนะพี่น้อง โง่คืนบ้าน ออกป่าค่ะ มื้อนี้ เนาะค่ะเนาะ ซั้นกะ คลิปนี้กะสิเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โง่คืนบ้านดอกค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย